ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงอีเวนต์รอบที่ 2 ในเกม Monster Hunter Wilds กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยในอีเวนต์นี้เนี่ยมันจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 12 หรือก็คือวันพุธที่ผ่านมา ลากยาวจนถึงวันพุธหน้า หรือก็คือวันที่ 19 ในเวลา 7:59 นาทีสำหรับสายทำงานอย่างผมเนี่ยก็ต้องพูดตามตรงเลยว่าเราก็คงจบแค่วันอังคารเท่านั้นแหละครับ คงไม่ได้ลากยาวไปเล่นโต้รุ่งอะเนาะ เพราะว่าไงแล้ววันต่อมาก็ต้องขึ้นไปทำงานอยู่ดี แต่สำหรับน้องๆคนไหนเนี่ยที่อยู่ในวัยเรียนและกำลังปิดเทอมอยู่ก็เชิญล่ามอนกันให้สนุกได้เลย แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ช่อง Fukdukdik ก็แค่ช่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมเท่านั้นเอง ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นเกมออกมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ แล้วเรามาติดเกมเป็นเพื่อนกันนะครับ
ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องบอกวิธีการเข้าไปรับ quest ก่อนเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่อาจจะยังไม่เคยเล่นมาก่อน หรือว่ากำลังตัดสินใจที่กำลังจะซื้อแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไปอีเวนต์ยังไงนะฮะการรับ quest ของเราเนี่ยจะมีอยู่ 2 อย่างนะครับก็คือไปรับ quest ที่อัลมาก็คือผู้หญิงคนนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราเข้าเต็นท์แล้วก็มาเลือกหัวข้อ post quest นั่นเองครับโดยการเลือก post quest เนี่ยถ้าเราจะเล่นอีเวนต์มันก็จะมีหัวข้อที่มีชื่อว่า event quest อยู่นั่นเองก็ไม่ได้ยากอะไรเลยครับก็เข้าไปคลิกได้เลย โดยใน event quest ของเราเนี่ยก็จะมีอีเวนท์ที่ทาง Capcom เขาปล่อยออกมาให้เป็นระยะระยะนั่นแหละครับ ในรอบนี้เนี่ยจะมี event quest อยู่ 2 อย่างครับ โดย quest แรกเนี่ยก็จะเป็น quest ที่ตีเจ้าคุดคูเนาะเหมือนของ week ที่แล้วเลย เหมือนของแบบอีเวนต์แรกเลยครับ โดยเราจะสามารถเลื่อนไปดูหน้าต่าง Material ได้นะครับว่าเมื่อเราล่าเจ้าคุดคูเนี่ยเราจะได้อะไรของมันบ้าง แล้วก็เราจะได้ของกิจกรรมอะไร ในหน้านี้เนี่ยมันจะได้เจ้ามิมิฟิต้า ticket ครับเอาไปสร้างหมวกของน้องมิมิฟิต้านั่นเองเนาะซึ่งในรอบที่แล้วเนี่ยผมทำอีเวนต์รอบแรกไปเนี่ยก็มีเจ้า quest นี้อยู่ด้วย ก็คือมัน quest ซ้ำกันนั่นแหละครับเขาลากยาวต่อให้เป็น 2 อาทิตย์นั่นเองเนาะก็ใครที่ยังทำไม่ทันหรือใครที่ติดธุระติดงานอะไรก็แล้วแต่ก็ไปฟาร์มกันต่อได้นะ ตีแค่ประมาณรอบถึง 2 รอบเนี่ยก็จะได้แล้วล่ะครับ ไม่ได้มีอะไรมากเลย เอาล่ะครับเรามาพูดถึง quest สำคัญของอีเวนต์รอบนี้กันดีกว่าอีเวนต์รอบนี้เนี่ยก็จะมี quest หลักตัวใหม่ก็คือการตีเจ้ากบเขียวครับ การตีเจ้ากบเขียวเนี่ยเราจะต้องตีที่มันเป็นตัวม่วงด้วยนะ แล้วมันจะได้อะไรเดี๋ยวผมจะมาบอกให้เพื่อนๆฟังกันครับ ในเมื่อเราเลือกที่ตัว Event Quest นี้แล้วใช่ไหมครับ เราสามารถเข้าไปดูได้เนาะว่าได้ Material อะไร รอบนี้เนี่ยต้องการ HR ที่สูงขึ้นนิดนึงครับ ไม่ใช่ HR 9 อีกต่อไปนะ แต่ว่าเป็น HR 21 นั่นแปลว่าเพื่อนๆจะต้องจบเนื้อเรื่องแบบ High Rank ขึ้นมาซะก่อนครับ ก็คือเราจะต้องเล่นเนื้อเรื่องไปสักระยะก่อนนะ เมื่อเราล่าเจ้าน้องตัวนี้เนี่ยเราก็จะได้ Material ของเขาทั่วไปปกติเลย ก็อยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจไว้ก่อนว่า ไม่ว่าจะล่าตัวอะไรเราก็จะได้ Material อยู่แล้วนั่นเองครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะได้กลับมาเนี่ยก็คือ Hard Armor Sphere และก็ Advanced Armor Sphere นั่นเองเนาะ ซึ่ง 2 ชิ้นนี้เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวผมจะไปบอกอีกทีนึงนะ เรามาพูดถึง quest ในการตี Event นี้กันบ้างนะครับ ก็คือหัวข้อของเขาเนี่ยก็คือให้เรา hunt เนาะ hunt ก็แปลว่าเราสามารถฆ่าเขาได้หรือว่าเราจะจับเขาก็ได้นั่นเองนะ ผมอยากจะฝากถึงผู้เล่นทุกคนไว้สักนิดนึงนะครับว่าให้อ่านอะไรพวกนี้ก่อนก่อนที่เราจะทำการสู้นะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะ quest fail หรือก็คือไม่ผ่าน quest ได้นั่นเองครับ โดยมันจะมี hunt ครับ hunt ก็คือเราจะสามารถฆ่าเขาก็ได้ หรือว่าเราจะใช้อุปกรณ์เนี่ยมาจับเขาตอนที่เขากำลังใกล้จะตายได้นั่นเอง ส่วนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยจะมีหัวข้อที่ชื่อว่า Capture ครับ Capture เนี่ยเราจะต้องจับเท่านั้นนะ ถ้าเผลอฆ่าเนี่ยก็คือจะไม่ผ่าน quest เลยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็คือ Slay ครับ ก็คือฆ่าเท่านั้นเลย ถ้าเผลอจับเราก็จะไม่ผ่านอีกเช่นเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเสียเวลา ก็เลยแนะนำว่าให้อ่านตรงเนี้ยสักนิดหนึ่งครับ อยู่มุมขวาบนเท่านั้นเอง เวลาเราเข้าไปสู้กับ quest เราก็จะเจออยู่แล้วล่ะครับ โดยใน quest นี้เนี่ยเขาบอกให้เรา hunt ครับ แปลว่าเราฆ่าหรือว่าเราจับก็ได้ แล้วตัวที่เรากำลังจะสู้อยู่เนี่ยก็คือเจ้ากบเขียวนั่นเอง โดยเขาจะเป็นตัว temperate ครับ หรือว่าตัวที่มันเป็นกรอบสีม่วงนั่นแหละ ก็จะอึดขึ้น แข็งแรงขึ้นนั่นเองเนาะ มันก็จะตียากขึ้นอีกหน่อยเท่านั้นแหละครับ ผมมองว่ายังไงแล้วการตีกบเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากมากเกินไปอยู่ดีนะ เมื่อเราปราบเขาลงได้นะครับ ก็จะได้ชิ้นส่วนของเจ้ากบเขียวมานั่นเอง และก็จะได้ Sphere ทั้งหลายทั้งแหล่มาเลย ก็คือได้ทั้ง hard และก็ได้ทั้ง advanced นั่นเองเนาะ แล้วก็ถามว่าได้น้อยไหมผมมองว่าแต่ละตามันได้ไม่เท่ากันนะ เพราะว่าผมได้ทดลองเล่นไปถึง 10 ตาแล้วนั่นเอง ก็จะมีตาที่ได้เยอะบ้างและก็น้อยบ้างนั่นเองครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ผมลืมพูดไปนะครับ ตีประมาณ 3-4 นาทีเนี่ย และได้เลเวลเยอะขนาดนี้เนี่ยผมมองว่ามันเยอะนะ เอาไปฟาร์มเลเวลกันก็ดีนะครับ เอาละครับ เราก็มาพูดถึง Sphere กันบ้างนะครับ โดย Sphere เนี่ยมันก็จะเอามีไว้เพื่ออัปเกรดชุดเกราะของเรานั่นเองไว้เพื่อเพิ่มเลเวลแล้วก็เพิ่มค่าพลังป้องกันหรือเพิ่ม defense นั่นแหละ ให้คุยกับเกมมาแล้วก็เลือกหัวข้อ craft ชุดได้เลย หลังจากชุดที่เรา craft เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีหัวข้ออัปเกรดให้เราเลือกนะ เมื่อเราเลือกหัวข้ออัปเกรดเนี่ยก็จะปรากฏหน้าต่างอย่างที่ทุกคนกำลังได้เห็นอยู่เลยครับ มันก็จะมีบอกว่า Sphere ในแต่ละชนิดเนี่ยเราได้ point เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างเนาะ แล้วทางด้านใต้รูปภาพของชุดเกราะที่เรากำลังจะอัปเกรดเนี่ย มันจะมีบอกครับว่าเลเวลเท่าไหร่ ค่า defense เท่าไหร่ แล้วก็จะมีบอกอีกว่าเราต้องการใช้ point เท่าไหร่ในการอัพไปเลเวลต่อไป โดยในการที่เราอัพไปเลเวลต่อไปนะครับ มันก็จะได้ defense เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 2 หน่วยนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเพื่อนๆอัพมา1เลเวลก็จะได้ defense ขึ้นทีละ 2 ทีละ 2 ทีละ 2 ไปเรื่อยๆครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าในเกม Monster Hunter Wilds เนี่ยเขาคำนวณค่า Defense ยังไงเนาะ คือ Defense ที่ขึ้นมาทีละ 2 หน่วยเนี่ยมันกันโจมตีเท่าไหร่ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ใครที่รู้หรือใครที่มีข้อมูลเนี่ยก็มาบอกผมได้นะ ผมก็จะได้รู้ครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าdefense ขึ้น2ปกติโดนมอนตี 100 แปลว่า defense ขึ้นอีก 2 ก็เท่ากับว่าโดนมอนตี 98 หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับใครมีข้อมูลก็ รบกวนช่วยมาบอกแล้วก็ชี้แจงผมทีนะผมก็จะได้รู้เรื่องไว้ด้วยเนาะจะได้มาแนะนำคนอื่นได้ต่อแล้วก็ทีนี้เนี่ยผมก็อยากจะสรุปสั้นๆของ Event ใน week นี้กันนะครับ Event ใน week นี้เนี่ยก็คือจะมีตีคุดคูเพื่อหาเจ้าหมวกมิมิฟิต้าครับก็คือใครที่ยังไม่ได้ฟาร์มใน week ที่แล้วก็มาฟาร์มต่อใน week นี้ได้นั่นเองฮะตีแค่ประมาณ2รอบเท่านั้นเองส่วน Event ที่สำคัญเนี่ยผมมองว่าเป็นการหา Sphere ในการตีเจ้ากบเขียวนี่แหละถ้าเราตีเจ้ากบเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะได้ Sphere มากมายเอามาอัปเกรดชุดของเราในอนาคตครับแล้วก็เรายังได้เลเวลเยอะอีกด้วยนะถ้าเทียบกับเวลาที่เราตีเขาอะนะ ตีแค่ประมาณ 3-4 นาทีเนี่ยเราได้เลเวลเยอะขนาดนี้เนี่ยผมมองว่ามันก็เป็น quest ที่เหมาะแก่การฟาร์มเลเวลอยู่พอสมควรนะสำหรับใครที่อยากจะ ฟาร์มแบบเอา Achievement HR 100 เร็วๆผมว่าก็ไม่ได้แย่เลยครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็หวังว่าทุกคนจะดูแล้วก็เข้าใจง่ายแล้วก็ไปทำตามถูกนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ